อ่า
ถามที่นิพนธ์
ปฏิทินปีใหม่
ครับ
ของหลวงปู่สุขวัดหนองค้อครับปี 69อายุครบ
ครับ ฮะ
90 ปี
ครับ
ปีนี้ปฏิทินของวัดหนองค้อเราทำจำกัดนะครับแค่ 3,000 แผ่น ทุกแผ่น มี number run
อ๋อมี number
ครับ
นี่พระทุกรุ่นจะอยู่ในนี้เลยเห็นไหมครับนี่
อ๋อ
รวมรุ่นของปี
อ่าฮะ
68 ที่ผ่านมา
อ๋
นี่
นะครับ รวมรุ่นของปี
อ
ที่ผ่าน
ครับ
68 แล้วก็
มา
อืม
ปฏิทินปีนี้เราจัดสร้างเพียงแค่ 3,000 แผ่น
ครับ
อืม
แล้วเราทำตามจำนวนการจอง
ครับ
ยอดจองก็จองมาประมาณ 2,000 กว่าแผ่น แล้วเราก็ทำพิมพ์เพิ่มอีก 500 สำหรับอีก
ครับ
500 เนี่ยเปิดให้ผู้ที่เดินทางมากราบหลวงปู่ที่วัด
ฉบับเท่าไหร่พี่
ก็ได้บูชาในบานละ 100
บาทละ 100
100เท่านั้นเอง
ก็หมดแล้วหมดเลย
นะฮะ
ก็มีแค่
อ่า
500 บานเท่านั้น
ผมบอกนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับศาลาการประเรียนที่เห็นอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
ก็
นะฮะ
ครับ
ร่วมสร้างครับร่วมสร้าง
อ่าฮะ
ร่วมสร้าง
ได้ร่วมสร้าง
อ่ะอันนี้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
ครับ
นะแล้วหลวงปู่พูดว่าอะไรนะฮะ
ดีนักดีนัก
ดีนักดีนักอันนี้เนี่ยด้านหน้าปกเนี่ยมีพระอะไรบ้างฮะ
ด้านหน้าก็จะเป็นวัตถุมงคล
อ่า
หลักๆของปี 68 ที่ผ่านมา
หลักๆของปี68 อันนี้พระคุณแผน
มีพระคุณแผน มีพระปิดตา
พระปิตา
แล้วมีนางกวักมีปิดตากฐิน
นางกวัก ปิตากฐิน
แล้วก็มีแพ้เศรษฐี
แพะ อ่าฮะ
มีเทวดาน้อย
เทวดาน้อย
แล้วก็มีเหรียญแกะสด
ครับ
เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเหรียญ
เลื่อนธรรมศักดิ์นะฮะโอ
ครับ
นี่แหละ
้
มีพระคุณแผนพิมพ์เดียวหน้าหลัง
นะพระคุณแผน หน้าหลังนะครับมาฮะโอเค
ก็ มาได้ที่วัดหนองค้อนะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับใครผ่านมาระยองแวะบ้านค่ายก่อนเลยมากราบท่านพระสุปฏิปันโนครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ผมบอกได้เลยนะครับ